เอ้า กินได้หลาวมัน
นี่ต้มเล้งก็ ต้มเล้งก็
เล้งเออ
ต้มเล้ง
เล้งสายใต้เซ็นเตอร์
เล้งสายใต้ เล้งสายใต้
ไม่ได้นะ หน้าตาพันพรือเลยที่
นี่ นี่ นี่
นี่ โอ้ยยะ จามๆ นะแล้ว พันพรือนี่ นี่พันพรือนี่โบบ หรือว่าพันพรือเนี่ย ตั้งมาจามดาวนี่ นี่ กินหมดไม้ล่ะ
ร้อยก็ร้อยปี
กับอะไร ข้าวมันไก่ เออ ข้าวหมกไก่ เออ สีน้อยเหรอนี่
ข้าวหมกไก่
สายใต้เซ็นเตอร์นะ นี่พันพรือเลยที่ หรอยนัดเลย เนี่ย สายใต้เซ็นเตอร์ สายใต้เซ็นเตอร์นะ ตรงนี้นะ ก็เรียกนะ หรอยจริงนะ โอ้ อะไรยังๆ อันนี้
แต่ว่าเจนนี่เดินอยู่ตรงนี้ไหนเนี่ย
ฮะ
เจนนี่บอกว่าแล้วว่ายังๆ แล้ว
ยังๆ เนี่ย ยังหลัง
ต้มดูกหมูแล้ว
อ้าว
ข้าวหมกไก่กัน สายใต้มาแล้วรอบสอง
ก็คำจาว่าต้มดูกหมู ตรงที่เขาเรียกว่าเล้ง
อันนี้เล้งแซบ
เล้งแซบ
เล้งแซบเนี่ยหมายถึงว่ามันพัฒนา จริงๆ แล้วดูกหมูต้มมานะ
<laughs>
แต่ว่าก็พัฒนาเรียกขึ้นมาว่าเป็นเล้งแซบ
เสี่ยป้อนครับ เจ๊เรียมไม่ป้อนมาสักเดียวนะ มาบินมาอยู่
มาแล้ว
อ๋อ มาแล้ว
อ๋อ มาเร็ว
เนี่ยมาแล้ว จะป้อนมาแล้วอันก่อน
โอ้ย
มาเยี่ยมชมกันแล้ว
ต้องปานนั้น
จวดแรกนะ เอาอย่างจวดแรก
หรอยนะ
เปียไก่เบา
เปียไก่เบา เปียไก่เบา ได้แดงก็โอ้ยเลยนะ
เออ นั่นแหละ ร้อนๆ โหลงก็ได้
โอ้
ดีลี
บ้าน เออ แม่
กิน
หนึ่งสอง
ได้ไปกิน
ต้องเก็บภาพเลย เว้นมา เว้น มา มา มา
อายา ตัวละ ห้าคนละไหม